มาแล้วกิจกรรม 99 ครับ วันที่ 9 เดือน 9 มีอะไรบ้างฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูเลย ก่อนอื่นนี่แหละครับ Log-in กิจกรรม Log-in นะฮะ ก็คือของสายฟรีเนาะ วันที่ 1 ได้อะไรครับ TT บวก 5 ครับ รับของรางวัลโอเค เรียบร้อย คือแต่ละวันมันมี Special Box ด้วยครับท่านผู้ชม ดูฮะ Special Box นี่ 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 จนถึงวันสุดท้ายเลยครับ วันที่ 9 แล้ว Special Box เนี่ย รู้สึกว่าจะลุ้นการ์ดบวก 8 ด้วย อันนี้แหละสิ่งที่ชอบครับมาแหมเมื่อกี้เราเปิดรับไปแล้วนะ เดี๋ยวลองไปเปิดดูสิ โอกาสที่จะได้บวก 8 มี 3 กล่องนะ ไป บวก 8 มาหน่อยครับ เอ้ย อย่างนี้คืออะไร อย่างนี้คือไม่ได้บวก 8 ใช่ไหม อะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้นี้สายฟรีนะ อันนี้ครับมีขายด้วย อันนี้ 9 บาทใช่ไหม 9 บาทครับ ได้ 90M ซื้อไปก่อน เรียบร้อย อ่ะ ซื้อได้ชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้อะไรSVIP โอเค 30 วันครับ ผมหมดพอดีเลย ดูดิ ผมหมดพอดีเลยนะ จัดไป เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ Special Box 9 ชิ้น เมื่อกี้ที่เราเปิดแล้วไม่ได้นะฮะ ดูครับ นี่แหละมาลุ้นนักเตะบวก 8 กันต่อ โอเคเลยแบบนี้ชอบ แต่จริงๆ น่าจะไม่จำกัดการซื้อเนาะอยากได้บวก 8 มากตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกันครับ เมื่อกี้นี้ที่เราได้มา เอา Special Box ก่อนนะครับ เรียบร้อย 9 ชิ้นฮะ เดี๋ยวนะมันมีโอกาสได้บวก 8 อยู่ 3 แล้วก็มีการ์ด MOGB Overall 80 เมื่อกี้ผมได้นี้เลยอ่ะ อันล่างสุดเลยอ่ะ โอ้โห โคตรเกลือเลยครั้งแรก มา อันนี้ 9 ชิ้นครับ ขอเปิดทีละชิ้นนะ ขอลุ้นบวก 8 หน่อย ชึบ อันเนี้ย เฮ้ย เอามาทำไมอันเนี้ย บวก 8 หน่อย ฮึบ ไม่เอาเงิน เงินเยอะแล้วรวยแล้ว ฮึบ เงินอีกแล้ว มา อึบ เงินอีกแล้ว อะไรกันน่ะ มาอีก อึบ ใจคอจะไม่ให้บวก 8 ผมเลยหรือ เราซื้อได้ครั้งเดียวด้วย มา อึบ มา อึบ อุ้ย เหลือ2ชิ้นครับ ตายห่าแล้ว อึบ โอ้โห เหลือชิ้นสุดท้าย ทำไมมันออกยากอย่างเงี้ยบวก 8อะ มา อึบ โอ้ย ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ดวงไม่มี ยังไม่หมดครับท่านผู้ชม ในกิจกรรม Iconic Shot นะฮะ ก็แลกเหรียญ2เท่าด้วย โอเค แลกนี้เลย จัดไปครับ ผมจะแลกให้หมดกระเป๋าตอนนี้ มีอยู่ 193 400 นะครับ จัดไป โอเค50เหรียญก็เอารางวัลเอาจำนวนสูงสุดก่อนนะ ไล่ลงมาครับ ให้หมดนี่แหละให้หมดกระเป๋านี่เลย ค่าขนมหมดแล้วครับเดือนนี้มา ได้ไหมอันนี้ไม่พอครับเหลือ 33,000 33,000ได้อันไหนได้อันนี้ครับ หมดยัง 13,000ได้อีกอันนึง ได้อีกอันนึงครับ <laughs> โอเคจัดให้ไปเกือบหมดครับ ได้เหรียญมาอีก เท่าไหร่เนี่ยอยู่ไหนเหรียญอยู่ไหน อยู่ข้างล่างครับ297เหรียญ เล่นแบบ2เหรียญเหมือนเดิมนะ จัดไป10ครั้ง ทีละ10ครั้งเหมือนเดิมครับ เฮ้ยไม่ออก bonus point 1,400โอเค ฮึบ 1,500เดี๋ยวนะเราต้อง ตอนเนี้ยผมว่าอย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนนะถ้าเกิดช่วงแรกเนี่ยผมว่า bonus point มันออกเยอะนะฮะ เพราะว่ามันยังอยู่ใน rate ที่แบบของรางวัลอันดับที่1ที่2อยู่เพราะฉะนั้นผมจะเล่นแบบ100ครั้งไปเลย200เหรียญนะรอบนี้นะ200เหรียญไปเลยนะครับดูซิว่าจะได้คุ้มหรือเปล่ามา ฮึบหมื่นครับ 10,700โอเคได้อยู่นะ เสียดายฮะยังไม่ถึง10ตัวครับยังรับไอคอนไม่ได้นะวันนี้นะ อ่ะติดค้างไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราไปเปิดของรางวัลที่ได้มาเมื่อกี้ครับเดี๋ยวดูเงินก่อนนะครับ ได้มาไม่มากครับ เพราะว่าเราเปิดไม่เยอะนะเมื่อกี้นี้ ได้ประมาณ 6,500M ครับ จริงๆการ์ดก็ได้มาพอสมควรนะแต่ว่าผมจะเลือกเปิดที่มันเป็นการ์ดดีๆการ์ด top ๆนะฮะอาจจะเปิดไม่หมดนะครับขอเลือกเปิดแล้วกันนะอันนี้ บวก3ถึงบวก5ใช่ไหม10ชิ้นครับ เป็น multi-class นะ BOE มาครับ ฝรั่งเศส เซนเตอร์แบ็กครับ ลองเล่เหรอ 346M ไม่เอาแล้วเอาการ์ดนี้เลยครับ นี่ฮะการ์ด96บวก บวก5ด้วยนะฮะแค่4คาร์ดนะครับ19 UCL LS BOE แล้วก็ MOG มา การ์ด96เนี่ยหรือบวก5ด้วยครับ BOE ครับบาเยิร์นมิวนิก บราซิลครับ คูตินโญ่104ครับ Overall 1,600M 1,000อ๋อมันเป็น19 UCL 19 UCL ถ้าเป็นตัวอื่นน่าจะจริงๆ stat ของคูตินโญ่น่าจะปรับเพิ่มด้วยเนาะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดนี่เลยครับลิเวอร์พูลฮะ ลิเวอร์พูล Ambassador นะฮะ ตอนนี้เคนนี่เดลกิสยัง 14,000 M อยู่นะฮะ ราคามันเริ่มที่จะ ใกล้คงที่แล้วครับใกล้คงที่แล้วเดี๋ยวสักพักก็คงตกนะฮะ มาจะได้ใครครับ ดาวกิส มาให้หน่อย รอบก่อนนี่โอ้โหมาอีกแล้วเหรอ จอห์นบาร์นอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหคลิปก่อนก็ได้จอห์นบาร์น ผมขายไปคลิปก่อนสองใบอ่ะได้จอห์นบาร์น2คนเลยแล้วนี่แฮตทริกครับมาคนที่3ใจคอจะไม่ให้ได้ตัวอื่นเลยใช่ไหม กำลังจะบ่นเลยว่า ผิวสีจะมานะแพ็คนี้ผิวสีมีจอห์นบาร์นคนเดียวโอ้โหท่านผู้ชมรุนช่อง มาครับท่านผู้ชมปิดท้ายของคลิปนี้นะฮะ ตอนที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยยังไม่หมดเวลากิจกรรม boost วัตถุดิบอัปเกรด 10% นะ มันมีเวลา 24 ชั่วโมงนะตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยยังไม่หมดเวลานะครับเพราะฉะนั้นผมจะมาตีบวกโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ 20 TY ครับ ซึ่งผมดองไว้นานแล้วดองบวก4ไว้นานแล้วเดี๋ยวจะตีบวก5ครับก็จะได้ถือโอกาสตีบวก5เลยนะฮะท่านผู้ชม มาดูว่าจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวขอหาซื้อวัตถุดิบก่อนครับ อ่ะ หามาได้แบบคุ้มค่าสุดๆแล้วนะครับแบบนี้เลย โอ้โหก็ลงทุนเหมือนกันนะเนี่ยบวก5นะครับ ซาร่า 20 TY มา ดองบวก4ไว้นานมากนะจะได้ใช้บวก5สักที ไป เพียง เลิกงามยามดี อึ๊บโอเค โอเคสุดยอด 12,700M โอเคครับได้ใช้ซาร่า 20 TY แล้วอันนี้เป็น limited ด้วยนะ ก็โอเคนะครับสำหรับกิจกรรม 9 เดือน 9 นะครับก็ต้องขอขอบคุณ GARENA ด้วยนะฮะมีกิจกรรมดีๆมาให้พวกเราได้เล่นกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เยี่ยมมาก